เดือนชะบานกำลังจะจากพวกเราไปแล้ว แต่เดือนรอมฎอนกำลังใกล้เข้ามาหาพวกเราแล้ว ถ้าพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เมื่อเดือนชะบานที่พี่น้องมุสลิมได้ปฏิบัติความดีโดยการถือศีลอดที่เป็นสุนัตสมัครใจ ตามแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านทำการถือศีลอดโดยมีเจตนาที่อามานของท่านนำสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ท่านถือศีลอด และพี่น้องมุสลิมยังคงขออภัยโทษขอริสกีปัจจัยยังชีพต่างๆจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้รอดพ้นจากความเลวร้ายขอให้มีอายุยืนนานเพื่อประกอบอิบาดะห์ ขอให้กลับสู่พระองค์ด้วยคำว่า ฮุสนุลคอตีมะห์ และมีและอีกมากมายในค่ำคืนนิสฟูชะบาน เดือนชะบานได้จากไปแล้ว และไม่รู้ว่าเราจะได้พบอีกหรือไม่ แต่ด้วยความเมตตาและเนืมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อบ่าวของพระองค์จึงทรงประทานเดือนที่ถัดมาซึ่งเป็นเดือนแห่งทำความดีที่จะเพิ่มพูนนั้น คือเดือนที่มีเสียงร้องเรียกว่า ยาบากียาชะฮรี อักซิรยาบากียาคอยรีอักบิล ความว่าโอ้ผู้แสวงหาความบาปจงละทิ้งมันได้แล้ว โอ้ผู้แสวงหาความดีจงมุ่งสู่มันเถิดความจริงเดือนรอมฎอนได้มาสู่พวกท่านคือเดือนแห่งบารอกัต และคุณธรรมความดีคือเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความเมตตาซึ่งมันจะปกคลุมพวกท่านด้วยเนืมัตความสุข อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมองมายังการตออัตภักดีที่จริงใจจากท่าน พระองค์ทรงนำความดีของพวกท่านอวดต่อมาลาอิกะฮ์ท่านทั้งหลายอย่าห้ามตัวท่านจากความเมตตาของพระองค์เลย แท้จริงชาวนรกคือผู้ไม่มุ่งหวังและกักตัวเองจากเนืมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และไม่ยอมรับความพึงพอใจของพระองค์ได้มีบันทึกของท่านบัยฮะกีอิบนุลคุซัยมะห์อบูชัยบและอิบนุฮิบบานจากท่านซัลมานอัลฟาริซีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุกล่าวว่า ขอตบะนารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีอาคิริยอมิน มินชะบานะฟะกอละ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แสดงคุตบะห์ในวันสุดท้ายของเดือนชะบานโดยกล่าวว่า ยาอัยยูฮันนาส กอดอะซัลละกุมชะฮรุนอะซีมุนมุบารักุนชะฮรุนฟีฮิไลละตุนค็อยรุนมินอัลฟิชะฮรินความว่า โอ้ประชาชนโอ้ประชาชาติทั้งหลาย โอ้มนุษย์ทั้งหลายความจริงเดือนอันยิ่งใหญ่ที่มีความ เพิ่มพูนสิริมงคลได้ปกคลุ พวกท่านเป็นซึ่งเดือน นี้มีคืนหนึ่งที่ดีกว่าหนึ่งพันเดือน ชะฮรุนญะอัลลอฮุซิยามะฮูฟะรีดะตันวะกิยามะไลลิฮิตะตะวอัน ความว่าคือเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานการ